การเข้ายึดครองพม่าของญี่ปุ่นเป็นช่วงระหว่างปีคริสตศักราช 1942 ถึงปีคริสตศักราช 1945 ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อพม่าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิญี่ปุ่น ญี่ปุ่นให้ความช่วยเหลือในการจัดตั้งกองทัพพม่าอิสระและฝึกอบรมกลุ่มทักขิน 30 คน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกองทัพพม่าสมัยใหม่ พม่าหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นให้ได้รับเอกราชจากอังกฤษ ในปีคริสตศักราช 1942 ระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 2 ญี่ปุ่นรุกรานเข้าสู่พม่าและประกาศเอกราชของพม่าในนามรัฐพม่าเมื่อปีคริสตศักราช 1943 และดร.บามอขึ้นเป็นหัวหน้ารัฐบาล อย่างไรก็ตามพม่ารู้สึกว่าญี่ปุ่นไม่ได้จริงใจต่อพม่า อองซานจึงได้ประกาศตั้งสันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์และไปเป็นพันธมิตรกับอังกฤษเพื่อต่อต้านญี่ปุ่น จนกระทั่งฝ่ายสัมพันธมิตรขับไล่ญี่ปุ่นออกไปได้เมื่อเดือนเมษายนปีคริสตศักราช 1945 หลังจากนั้นมีการเจรจากันระหว่างพม่าและอังกฤษเกี่ยวกับเอกราชของพม่า การยึดครองพม่าของญี่ปุ่นนี้เป็นที่โต้เถียงกันว่าอาจเป็นสาเหตุของการขาดแคลนอาหารข้าวยากหมากแพงในปีคริสตศักราช 1943 เพราะเป็นการตัดแหล่งอาหารของบริเวณนั้น แผนการของญี่ปุ่นที่ต้องการสร้างวงไพบูลย์มหาเอเชียบุรพานั้นเป้าหมายที่สำคัญคือต้องยึดจีนให้ได้ทั้งหมดโดยญี่ปุ่นหวังจะใช้ตังเกียเป็นจุดเริ่มต้นของการรุกรานเข้าสู่จีนตอนใต้ซึ่งในเวลาต่อมาญี่ปุ่นได้เข้าไปจัดตั้งฐานทัพขึ้นในตังเกียของเวียดนาม กระนั้นในพม่าก็มีเส้นทางหนึ่งที่ทหารฝ่ายสัมพันธมิตรยังสามารถใช้ในการส่งเสบียงให้แก่จีนที่กำลังอ่อนแรงอยู่นั่นคือเส้นทางถนนสายสำคัญในพม่าที่ชื่อเบอร์มาโรดซึ่งอังกฤษเจ้าอาณานิคมของพม่าได้สร้างขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 1937 ถึงปีคริสตศักราช 1939 ญี่ปุ่นกำหนดว่าจะต้องใช้ความพยายามทุกอย่างที่จะต้องตัดเส้นทางช่วยเหลือจีนโดยเฉพาะจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งแนวทางหนึ่งก็คือต้องส่งเสริมและเร่งให้เอกราชแก่พม่า ดังนั้นญี่ปุ่นจึงเริ่มส่งคนเข้ามาในพม่า ทำการติดต่อกับบรรดาผู้นำชาตินิยมพม่าที่สำคัญโดยมีข้อเสนอว่าจะช่วยให้พม่าได้เอกราชจากอังกฤษ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีคริสตศักราช 1941 กองบัญชาการทหารสูงสุดในโตเกียวได้ก่อตั้งองค์การสืบราชการลับมินามิขึ้นโดยมีกองกำลัง 16 กองทัพทหารบกทหารเรือและพลเรือนรวมไปถึงบรรดานักชาตินิยมพม่า พร้อมกันนั้นได้นำพวกทักขินจำนวน 30 คนไปฝึกอาวุธที่เกาะไหหลำเพื่อก่อตั้งกองทัพ BIA ซึ่งมีบุคคลชั้นนำของทักขินหลายคนเข้าร่วมอาทิอองซานเนวินซึ่งกลุ่มนี้เองได้ก่อตั้งกองทัพพม่าอิสระขึ้นมาเพื่อขับไล่อังกฤษ ในเวลาต่อมาก็ให้คนเหล่านี้ขนอาวุธเข้าสู่พม่าและฝึกเยาวชนพม่าในค่ายทหารที่ตั้งขึ้นในประเทศไทยใกล้พรมแดนพม่า เมื่อสงครามแปซิฟิกเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 7 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 1941 กองทัพกู้ชาติพม่าที่ประกอบด้วยชาวญี่ปุ่น 73 คน และชาวพม่าชั้นนำอีก 30 คน รวมถึงเยาวชนพม่าอีก 200 คน มีฐานปฏิบัติการในกรุงเทพได้ออกจากกรุงเทพเข้าไปยังพม่า โดยกองทัพกู้ชาติได้ช่วยเหลือญี่ปุ่นอย่างเต็มที่และทุกวิถีทาง เช่นการออกกฎหมายและคำสั่งขึ้นมาใช้ในพื้นที่ที่ถูกยึดครอง เกณฑ์แรงงานและอุปกรณ์ต่างๆจากชาวพม่า รวบรวมยุทธปัจจัยที่จำเป็นต่างๆให้แก่กองทัพญี่ปุ่น ทั้งยังแทรกซึมเข้าไปในย่างกุ้งเพื่อสร้างความปั่นป่วนแก่กองทัพอังกฤษ เหตุที่พวกกระบวนการชาตินิยมพม่าช่วยเหลืออย่างเต็มที่นั้น ก็เพราะสัญญาที่ญี่ปุ่นได้เคยกล่าวไว้นั่นเอง สุดท้ายในวันที่ 8 มีนาคมปีคริสตศักราช 1942 ญี่ปุ่นก็สามารถยึดเมืองย่างกุ้งและเบอร์นาโรดได้สำเร็จ ในวันที่ 15 มีนาคม ปีคริสตศักราช 1942 ญี่ปุ่นก็จัดตั้งการบริหารกองทัพพม่าขึ้นในเมืองย่างกุ้ง และนำนายทหารชาวญี่ปุ่น ประชาชนญี่ปุ่นส่งเข้ามาในพม่า พบว่าเมื่อถึงเดือนกรกฎาคมของปีนั้น มีชาวญี่ปุ่นอยู่ในพม่าถึง 800 คน ที่ทำงานในองค์กรต่างๆของญี่ปุ่นในพม่า การดำเนินการของญี่ปุ่นเริ่มสร้างความผิดหวังแก่ผู้นำชาตินิยม ทั้งนี้เพราะยังไม่ปรากฏวี่แววของญี่ปุ่นจะให้เอกราชแก่พม่าที่กล่าวเอาไว้ ญี่ปุ่นเข้าปกครองพม่ากลายเป็นความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นอีกครั้ง มันไม่ได้มีความแตกต่างกับที่ถูกอังกฤษปกครอง อีกทั้งพม่ายังได้รับความเสียหายมากที่สุด เมืองต่างๆถูกทำลายจากการโจมตีทางอากาศของญี่ปุ่นหลายต่อหลายครั้ง อีกทั้งบ่อน้ำมันพม่า การขนส่งทางน้ำก็ถูกทำลายย่อยยับโดยกองทัพอังกฤษก่อนที่พวกเขาจะถอยออกไป เส้นทางรถไฟสายต่างๆใช้การไม่ได้ เพราะการโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตร ที่สำคัญ ญี่ปุ่นยังเป็นรายสำคัญที่เข้ามาทำลาย และปล้นสะดมเครื่องยนต์กลไก เครื่องมือวิทยาศาสตร์ และทำให้พม่าสูญเสียตลาดการค้าต่างประเทศ เดือนเมษายนปีคริสตศักราช 1942 ญี่ปุ่นก็จัดตั้งรัฐบาลพม่าขึ้นปกครองประเทศ เรียกว่ารัฐบาลบาโฮ โดยมีหัวหน้ารัฐบาลคือตะขินตันโอก โดยมีงานสำคัญคือการช่วยเหลือญี่ปุ่นออกกฎหมายเพื่อเป็นคำสั่งในเขตยึดครอง แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงวันที่ 3 มิถุนายน ปีคริสตศักราช 1942 ญี่ปุ่นออกประกาศยุบรัฐบาลบาโฮ พร้อมทั้งปลดประจำการกองทัพกู้ชาติพม่า แล้วจัดตั้งรัฐบาลกลางปกครองพม่า โดยมีหัวหน้ารัฐบาลคือดร.บามอ โดยเหตุที่ยุบรัฐบาลเก่านั้น ก็เพราะไม่มีคำสั่งหรือกฎหมายใดที่จะออกต่อไปแล้ว ประการที่สำคัญคือญี่ปุ่นต้องการยืดเวลาในการให้เอกราชแก่พม่าออกไป เริ่มดำเนินการแผนขึ้นต้นโดยการจัดตั้งรัฐบาลหุ่น ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการปกครอง การยุบกองทัพกู้ชาติพม่าในวันที่ 10 มิถุนายนนั้น ญี่ปุ่นวางแผนเอาไว้ว่าจะจัดตั้งเป็นกองทัพใหม่ โดยมีอองซานเป็นผู้บัญชาการอยู่ภายใต้การควบคุมของญี่ปุ่น แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช 1942 แผนการของญี่ปุ่นก็เปลี่ยนไปอีกโดยประกาศว่าจะให้เอกราชพม่าอีกทั้งนี้เพราะในเวลานั้นกองทัพอังกฤษในอินเดียได้จัดส่งกองกำลังทหารอินเดียที่ 14 เข้าทางอารากันเพื่อเข้าตีพม่า โดยมีเครื่องบินทิ้งระเบิดของฝ่ายสัมพันธมิตรเข้าสมทบ ญี่ปุ่นต้องประสบกับความปราชัยอย่างหนักในแถบแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ วันที่ 1 สิงหาคม ปีค.ศ. 1943 พม่าก็ได้เอกราชจากการยึดครองญี่ปุ่นโดยรัฐบาลดร.บามอได้ประกาศเอกราชของพม่าแล้วเข้าดำรงตำแหน่งประมุขของรัฐเรียกว่าอธิบดีโดยรับการรับรองจากกลุ่มอักษะซึ่งรวมทั้งเยอรมันญี่ปุ่นไทยแมนจูกัวและจีนนับเป็นอาณานิคมตะวันตกแห่งแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับเอกราช แต่เอกราชนั้นก็ไม่ใช่เอกราชที่อิสระอย่างแท้จริงทั้งนี้เพราะยังอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งญี่ปุ่นก็ยังคงใช้พม่าในการปฏิบัติการต่อไป อองซานได้จัดตั้งกองทัพพม่าแห่งชาติขึ้นมาหรือที่เรียกว่า BIA เมื่อญี่ปุ่นเริ่มแสดงว่าต้องการผลประโยชน์ปัจจัยทางเศรษฐกิจจากพม่าเพื่อเป็นทุนในการขยายอำนาจเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ผู้นำ BIA ต้องหันไปหากลุ่มชาตินิยมต่างๆแล้วร่วมกันก่อตั้งขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นขึ้นมา ในนามของการตั้งสันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์โดยมีจุดประสงค์เพื่อขับไล่ญี่ปุ่นและต่อสู้เพื่อเอกราชญี่ปุ่นเข้ายึดครองพม่าขณะนั้นทางอังกฤษได้ให้ข้าหลวงดอแมนสมิธกลับไปคัดเลือกข้าราชการพม่าที่ฝักใฝ่อังกฤษกลับมาจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นที่เมืองสิมลาพร้อมให้สัญญากับชาวพม่าว่าจะฟื้นฟูพม่าหลังสงครามสิ้นสุดลงอีกทั้งยังสัญญาว่าจะให้สิทธิ์ในการปกครองตนเองมากยิ่งขึ้นด้วย แต่ปรากฏว่าเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงอังกฤษก็กลับมาปกครองพม่าดังเดิมอีกทั้งยังพยายามรื้อฟื้นอำนาจของอังกฤษโดยพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจของพม่าแต่ก็ไม่เป็นผลมากนักเพราะพม่าเสียหายจากสงครามมาอย่างหนักกลุ่มสันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์ของอองซานไม่อาจนิ่งเฉยอยู่ได้ออกมาต่อต้านการกลับมาของอังกฤษกดดันจนอังกฤษต้องเตรียมการที่จะให้เอกราชแก่พม่ากระนั้นยังมีปัญหาเรื่องชนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะกะเหรี่ยงมอญไทยใหญ่ซึ่งไม่ยอมอยู่ภายใต้การปกครองของพม่าและอังกฤษได้ให้การรับรองสิทธิ์ของชนกลุ่มน้อยเหล่านี้จนในที่สุดรัฐบาลของอังกฤษภายใต้การบริหารของนายกรัฐมนตรีเคลมอนแอตลีตกลงจะมอบเอกราชให้พม่าได้มีการลงนามให้พม่าเป็นอิสรภาพเมื่อวันที่ 27 มกราคม ปีค.ศ. 1946 ภายใต้เงื่อนไขว่า ในระยะเวลา1ปีพม่าจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปเพื่อให้ได้ผู้แทนเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญ เดือนเมษายนปีค.ศ.
1947 มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญขึ้น โดยได้รวมเอากลุ่มชนต่างๆ ไม่เพียงแต่ชาวพม่าเท่านั้น แต่ยังมีชนกลุ่มน้อยอื่นๆเข้าร่วมด้วย ซึ่งกลุ่มสันนิบาตเสรีชนต่อต้านฟาสซิสต์ชนะการเลือกตั้ง และมีการประชุมสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อวางรากฐานของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ปรากฏว่าขณะมีการประชุม อองซานและคณะรัฐมนตรีจำนวน 6 คนถูกลอบสังหารโดยอูซอถูกจับได้ว่าเป็นคนวางแผนจึงถูกตัดสินประหารชีวิต อูนุจึงก้าวเข้ามารับหน้าที่แทนอองซาน สภาร่างรัฐธรรมนูญได้เปิดประชุมใหม่ในเดือนมิถุนายน ปีค.ศ. 1947 มีข้อตกลงที่จะให้พม่ามี2สภา คือสภาล่างโดยเลือกจากประชาชนจากทุกดินแดน และสภาบนที่เลือกจากสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ โดยหวังว่ากลุ่มน้อยอื่นๆจะพึงพอใจ อังกฤษตกลงถอนตัวออกจากพม่าทำให้พม่าสามารถประกาศเอกราชในวันที่ 4 มกราคม ปีค.ศ. 1948 โดยมีอูนุเป็นประธานาธิบดีคนแรก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ